สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นเช้าวันเสาร์ ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ทางสวนพาเพื่อนๆมาชมไผ่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ทางสวนได้ทำการ เลี้ยงในกระถางเอาไว้นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ เป็นไผ่ที่เกิดจากการเพาะเมล็ด ก็คือ ไผ่ยักษ์อินเดียนะครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆในวงการได้นำเมล็ดไผ่เข้ามานะครับ ทีนี้ก็ เราทำการเพาะกันเนาะ เมื่อทำการเพาะก็จะเลี้ยงในถุงแล้วก็ค่อยๆขยาย คืออัพอัพกระถางหรือว่าภาชนะที่เราใส่นะครับ ตอนที่ผมได้มา เป็นต้นเพาะเมล็ดก็จะเล็กกว่านี้นะครับ ทีนี้ก็จากถุงดำผมทำการเปลี่ยนใส่กระถาง ตัวนี้ แปด นิ้วนะครับ กระถาง แปด นิ้ว เนื่องจากเขาเป็นไผ่เพาะเมล็ดทำให้ ถ้าเกิดว่าเราเรา เพาะเป็นต้นเล็กนะครับ แล้วลงแปลงเลยเนี่ย กรณีที่เป็นแปลงเล็กเนาะ ดูแลทั่วถึงหรือมีระบบน้ำดีเนี่ย ก็อาจจะลงแปลงได้เลย แต่เนื่องจากทางผมเองแปลงใหญ่ ไม่ได้ทำระบบน้ำแบบเต็มระบบนะครับ ก็เลือกที่จะใช้ การเลี้ยงนะครับ เลี้ยงในกระถางค่อยๆอัพกระถางให้เขาใหญ่ขึ้น จนไผ่เริ่มแทงหน่อหรือว่าขึ้นลำจำนวนมากขึ้นนะครับ แล้วค่อยนำลงปลูก นะครับ ก็ เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาเนาะ จะลงปลูกก็ประมาณเมษานะครับ เมษาพฤษภาประมาณนั้นก็มันจะ เริ่มได้น้ำฝนพอดีในช่วง เข้าฤดูนะครับ เข้าฤดูปลูก แต่จริงๆก่อนหน้านะครับ ผมปลูกไผ่เนี่ย ผมจะเลือกที่จะปลูกในช่วงแล้งเลยนะครับ เรียกว่าชิง ชิงปลูกในช่วงแล้ง ก็ต้อง ยอมรดน้ำกันนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ย พอไผ่ได้น้ำมันก็จะตั้งตัวได้เลยนะครับ คือมันจะพุ่งไวเลย แต่ระยะหลังนะครับ ดูแลไม่ทั่วถึง เลยเลือกที่จะ ใช้วิธีการเลี้ยงในกระถางให้มันแข็งแรงก่อนนะครับ เอาแบบชัวร์ๆกันเลย วันนี้ก็ จะเปลี่ยนดินนะครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆสอบถามในเพจนะครับว่า ทางสวนชำเนี่ย ใช้ดินอะไร ปกติทางสวนนะครับ ถ้าว่าเป็นการขุดเหง้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไผ่บงหวานไผ่เลี้ยงนะครับ หรือว่ากิ่งตอนจากไผ่กิมกิมซุงนะครับ ไผ่ซางมน พวกนี้ครับ ปกติแล้ว เท่าที่ผมคุยเพื่อนๆหลายๆคนเนาะ ส่วนใหญ่จะใช้แกลบดำกัน เนื่องจากว่าแกลบดำเนี่ยมันมี ความสะดวกแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักเวลาเราเราใส่ในถุง พอเขาโตขึ้นนะครับ รากเขาเริ่มเดินดีเราก็จำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจนะครับจัดส่งก็ง่ายน้ำหนักก็เบานะครับทำให้ ในเรื่องของการจัดส่งเนี่ยมัน มันไม่ยุ่งยากในส่วนของค่าใช้จ่ายของผู้ที่จะซื้อนะครับ แต่ถ้า เราชำเองนะครับชำเองหรือว่าเป็นไผ่ที่มีมีมูลค่านิดนึงนะครับ ไผ่ที่ยังมีค่อนข้างน้อย ผมเลือกที่จะใช้หน้าดินนะครับ จุดนี้พอดีเป็นเป็นบริเวณด้านหลังบ้านพักผมนะครับ มันมีพื้นที่จำกัด ผมก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชม อ่าตัวนี้เป็นเป็นกล้วยนะครับเป็นกล้วยด่าง กล้วยเสือพานด่าง ผมก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะครับ เทบริเวณโคนของพวก ต้นไม้นะครับต้นไม้ต่างๆโดยเฉพาะไผ่ มันรกนิดนึงนะครับพอดี ก่อนหน้าฝนมันตก แล้วยังไม่ได้ทำการ ถากหญ้านะครับไม่ได้นำหญ้าออกก็คือ ผมเอาปุ๋ยคอกเทบริเวณโคนของพวกต้นกล้วยนะครับ หรือว่าโคนไผ่ แล้วทีนี้ สักระยะหนึ่งนะครับปกติผมจะใช้ขี้วัวนมนะครับ พอเรารดน้ำไปมันจะค่อยๆย่อยสลายเองเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า คือผมไม่ได้ไปหมักพวกปุ๋ยคอกเลยก็ก็เลือกใช้วิธีนี้แล้วผมค่อยมาขุดหน้าดินไปใช้อ่าเพื่อนๆอ่าตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับให้สังเกตง่ายๆนิดนึง ผมก็จะเลือกใช้หน้าดินนะครับในการผสม ในการที่จะผสมมามาผสมกับดินนะครับ แล้วก็เอามาทำการ ชำต้นไผ่ พอดีตัวนี้เพิ่งทำเมื่อวานนะครับเป็นไผ่หมาจู นะครับตัวนี้เกิดจากเมล็ด ก็ลงไปเรียบร้อยนะครับ ไผ่หมาจูเป็นไผ่ที่ให้หน่อค่อนข้างใช้ได้นะครับ ใบเขาก็สามารถนำมาใช้งานในส่วนของ การห่อขนมบะจ่างนะครับ ลำก็สวยแต่ว่าเนื้อไม้เขาอาจจะไม่ ไม่ดีนักนะครับอาจจะไม่ไม่เหมาะสมในการใช้งานในส่วนของ ความแข็งแรงนะครับอาจจะไม่ได้ นี่ก็ลงไปแล้ว ที่เพื่อนๆเห็นมันเป็นบางส่วนก็มีเพอร์ไลท์นะครับพอดีมัน มันเป็นดินนะครับที่เหลือหรือว่าบางส่วนผมผสม ในการทำไม้ด่างนะครับก็ มีอะไรผมก็ใส่ๆไปเนาะ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นเป็นใบไผ่ ผมจะเทนะครับเทขี้วัวนมบริเวณโคนไผ่ แล้วก็ปล่อยให้มันย่อยสลายไปแล้วก็ ทำการ ขุดหน้าดินนะครับ แล้วก็มาผสม ผสมลง ปลูกนะครับเลี้ยงให้เขาแข็งแรงอีกหน่อยหนึ่งจริงๆต้นนี้ผมว่าลงปลูกได้แล้วนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมเอา เอาออกนะครับเอาออกจากกระถางเนี่ย รากเขาเต็มแล้ว แต่ชุดนี้ผมเปลี่ยนใส่กระถางก็ยังไม่กี่เดือนนะครับยังไม่กี่เดือน อ่าก็คือง่ายๆนะครับผมผมไม่มีอะไรเลยในการใช้ดินนะครับเป็นดิน เป็นหน้าดินปกตินะครับหน้าดินปกติเลย แต่ว่ามันจะมีปุ๋ยคอกเนาะปุ๋ยคอกที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนี่แหละ มันผ่านการย่อยสลายไปเบื้องต้น ผมเคยดูอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะครับจำชื่อท่านไม่ได้แล้วท่านแนะนำในการทำทำดินนะครับทำ เขาเรียกว่าดินขุยไผ่เนาะคือ เอาปุ๋ยคอกนี่แหละ ไปขุดแล้วก็ฝังไว้บริเวณโคนไผ่ แล้วระบบรากของไผ่เนี่ยมันจะเดินมา พอดีผมยังไม่ได้รื้อหญ้าออกอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะเดินมาหากินนะครับแล้ว เจอแดดเจอฝนไปเจอการรดน้ำของเราไปนะครับการย่อยสลายของปุ๋ยมันก็เกิดขึ้นนะครับ แล้วมันก็ ในระบบของไผ่เองนะครับใบไผ่ผ่านการย่อยสลาย ซึ่งมันก็มีส่วนของ เขาเรียกอะไรนะครับในส่วนของใบไผ่เนี่ยคือมันจะป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมก็จะทำการ เปลี่ยนนะครับจะทำการเปลี่ยน พอดีเมื่อสักครู่ผมกดบันทึกไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าผมถ่ายคนเดียวแล้วก็ใช้มือเดียวนะครับเนื่องเราต้องเทกระถางเนาะ อ่าให้เพื่อนๆมาชมนะครับ กระถางนี้ผมลง ย้ายนะครับย้ายจากถุงดำลงกระถาง แปดนิ้วเนี่ยได้ไม่นานให้เพื่อนๆชมระบบรากมันก็ โอเคแล้วนะครับเห็นไหมครับ เริ่มเยอะละ จริงๆรากประมาณนี้เราสามารถนำลงแปลงปลูกได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าเหมือนที่บอกนะครับแปลงผมมัน ไม่มีระบบน้ำถ้าปลูกช่วงนี้ก็ต้องคอยดูแลให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจจะตายได้นะครับ ผมเลยเลือกที่จะเปลี่ยนใส่กระถาง ประมาณ สิบสองนิ้วนะครับตัวนี้ บางกระถางก็สิบห้านิ้วก็มีนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับโดยส่วนตัวทางสวนเองเรื่องดิน เราเลือกใช้ที่มันมีนะครับ เลือกใช้ที่มีเพราะว่า เคยใช้ดินดินถุงเนาะ ดินถุง ที่ขายกันนะครับผมใช้แล้วค่อนข้างมีปัญหานะครับมีปัญหาเยอะมาก เลยเลือกที่จะผสมเองดีกว่า เพราะว่าบางครั้งแกลบ ที่เขานำมาใช้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นแกลบอะไรบ้างหรือว่า บางบางบางร้านนะครับบางเจ้าที่ผสมดินขายเนี่ย ผมเคยเข้าไปดูหลังร้านเลยนะครับ จะมีการใช้ผักอ่าผักตบชวานะครับ ก็ยังไม่ย่อยสลายเลย เอามาผสมแล้วก็ใส่เครื่องปั่น ดินก็เป็นดินเหมือนกับ เป็นดินก่อสร้างนะครับ ดินที่มาถมที่นะครับ ไม่ใช่หน้าดิน คือมันไม่มีมวลสารอะไรเลยนะครับ แล้วเผลอๆนะครับ บางเจ้าอาจจะใส่ปุ๋ยคอกแบบสดๆใหม่ๆลงไปเลยด้วยซ้ำก็จะมีผลกับต้นไม้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูหน้างานเนาะในการผสมดินหรือว่าทำทำกล้าไผ่เพาะไผ่ แต่ว่าเท่าที่ผมทำมานะครับ มันจะมีไผ่ข้าวหลามกาบแดงเนี่ย ถ้าเพาะเมล็ดใช้แกลบดำล้วนเนี่ยจะมีปัญหานะครับ ใบมันจะไม่สวยใบไหม้ด้วย เนื่องจากผมมองส่วนตัวนะครับ บางครั้งแกลบที่เราใช้เนี่ยมันอาจจะยังมีความเข้มข้นนะครับ จากการเผาไหม้เนี่ยค่อนข้างสูง มันก็ทำให้มีปัญหาได้กับต้นไม้ที่เราเพาะนะครับ โดยเฉพาะการเพาะเมล็ดต้นเขาจะเล็ก อีกส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อต้นไผ่หรือต้นไม้เราเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ รากเขาเริ่มเดินเริ่มหากิน แต่แกลบดำมันไม่มีสารอาหาร เมื่อเราเพาะเขาเริ่มโตเราก็ต้องเปลี่ยนถุงนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นเพาะเมล็ดพวกไผ่ข้าวหลามพวกนี้จะต้องผสมดินนะครับ บางสวนเหมือนสวนคุณย่าน้องไผ่เนี่ยท่านจะใช้ดินค่อนข้างมากเลยนะครับ ในการเพาะ อ่า เดี๋ยวผมก็ขอลงกระถางก่อนนะครับ เนื่องจากทำคนเดียวนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาดินนะครับ ดินที่ผมนำจากบริเวณโคนต้นไม้นะครับ ผสมกัน แล้วก็เอาลงกระถางใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ